สวัสดีครับวันนี้ผมก็จะมาแนะนำ สิบ ช่องทางในการหารายได้จากการเป็น youtuber นะครับ นอกจาก Google AdSense แล้วนะครับที่ผมได้โชว์ยอดไปจากวิดีโอที่แล้ว มีช่องทางไหนบ้างที่เราสามารถทำเงินกับการเป็น youtuber ได้ เดี๋ยววันนี้เรามาดูกันนะครับ วันนี้ผมก็จะมาแนะนำนะครับให้เพื่อนๆได้รู้ก่อนว่าก่อนที่จะทำ YouTube เนี่ยเราสามารถสร้างเงินได้จากช่องทางไหนบ้าง เราจะได้กำหนดทิศทางในการทำคอนเทนต์ทำวิดีโอนะครับว่าจะมุ่งไปทางไหน ยกตัวอย่างของผมเองนะครับอตอนแรกที่ผมทำเนี่ยนะครับผมทำเป็นคอร์สออนไลน์ขึ้นมานะครับเป็น ดี วี ดี สอนหาสินค้านะครับผมก็จะทำทุกช่องทางนะครับไม่ว่าจะเป็น Facebook เว็บไซต์หรือว่าจะเป็น YouTube นะครับเสร็จแล้วผมก็จะมุ่งสู่การที่ให้คนเนี่ยมาซื้อคอร์สโดยตอนแรกเนี่ยผมก็ให้ความรู้คนก่อนให้ความรู้ว่าวิธีการหาสินค้าวิธีการทำเงินออนไลน์เนี่ยมันทำได้แบบไหนนะครับแล้วถ้าอยากจะรู้เพิ่มเติมเนี่ยผมก็มีคอร์สพิเศษที่จะมีเทคนิคเทคนิคที่จะทำให้เราหาสินค้าได้อย่างง่ายๆโดยมีเครื่องมืออะไรบ้างนะครับมา support มันก็จะประมาณนี้แต่ก่อนอื่นนะครับผมก็จะมีหนังสือมาแนะนำเพื่อนๆนะครับหนังสือเล่มนี้นะครับชื่อว่า .com secret นะครับหรือว่าสูตรลับ .com คนเขียนเนี่ยชื่อรัสเซลรัสเซลบรันสันนะครับเขาเป็นเจ้าของนะครับซอฟต์แวร์ที่ชื่อว่า ClickFunnels นะครับที่ดังมากนะที่อเมริกานะครับก็มีคนไทยเนี่ยเอาสูตรนะครับพวกการทำ funnel อะไรพวกนี้นะครับเอามาทำเป็นแบบของตัวเองแล้วก็ทำเป็นแบบกลุ่มของตัวเองนะครับหลักๆแล้วมันก็คล้ายๆกันหมดนะครับไอ้พวกโมเดลพวกนี้นะครับผมก็เห็นในการทำการตลาดของต่างประเทศนะครับก็มีมานานแล้วนะครับอันนี้ก็เป็นหนังสือที่บอกได้ว่าเราเนี่ยนะครับมีความรู้นะครับเราสามารถเอาความรู้หรือว่าเอาความสามารถของเราเนี่ยนะครับเอามาขายเอามาทำเป็นคอร์สทำมาเป็นเอามาทำหารายได้ได้อย่างไรบ้างนะครับสิ่งที่อยากจะให้อ่านนะครับก็คือหน้าที่ สี่สิบห้า นะครับมันเป็นเรื่องของ value ladder นะครับตรงนี้เนี่ยไอ้คำว่า value ladder เนี่ยนะครับมันก็เหมือนกับการที่เราให้ความรู้หรือว่าคอร์สอะไรขึ้นมาสักอย่างนะหรือว่าขายสินค้าอะไรสักอย่างนึงเนี่ยนะมันไม่ใช่แค่แบบว่ามีสินค้ามาแล้วก็ยื่นให้ลูกค้าเสร็จแล้วก็ซื้อแล้วก็จบแค่นี้มันไม่ใช่นะครับสมมติมีลูกค้ามาหนึ่งคนเนี่ยนะครับเราสามารถขายซ้ำหรือว่ารีดนะครับเพิ่มมูลค่านะครับต่อลูกค้าหนึ่งคนเนี่ยได้มากกว่าการที่แบบซื้อมาครั้งเดียวจบใครที่ยังไม่มีทุนเนี่ยก็ไปยืนอ่านใน ซี เอ็ด ก็ได้นะอ่านจบแล้วก็พอมีหารายได้มีเงินนะครับแล้วค่อยไปซื้อนะครับคิดว่าหนังสือเล่มนี้นะครับทุกคนน่าจะมีติดตัวไว้นะครับนี่ก็มีคนแนะนำผมมาอีกทีนะครับเขาก็พอผมอ่านแล้วผมว่าเออนะครับมันดีกว่าการที่เราแบบว่ามีสินค้ามาแล้วก็ให้ลูกค้าไปแล้วก็จบนะครับแต่อันนี้มันจะเป็นเหมือนกับการสร้างบันไดแห่งคุณค่านะครับภาษาอังกฤษเขาเรียกว่า value ladder นะครับก็คือตอนแรกเนี่ยนะครับเราก็อาจจะล่อให้เขาเข้ามาด้วยการมี webinar มีสัมมนาฟรีเสร็จแล้วเราก็ทำเป็น โอ ที โอ นะครับฝรั่งเขาเรียกว่า one time offer นะหรือว่า upsell ทำเป็นขั้นบันไดครับก็คือยิ่งบันไดสูงขึ้นเท่าไหร่สิ่งที่ลูกค้าจะได้หรือว่าคนที่มาเรียนกับเราเนี่ยจะได้เนี่ยนะมันก็สูงค่าขึ้นเรื่อยๆแทนที่เราจะขายคอร์สเดียวจบใช่ไหมครับเราก็จะมีคอร์สหนึ่งคอร์สสองคอร์สสามคอร์สสี่นะครับถ้าใครเห็นกูรูในเมืองไทยเนี่ยครับบางคนเขาก็จะมีแบบว่ามีอันนี้ไปสัมมนาฟรีสักพักนึงก็มี คอร์สนึงนะครับสักพักมีคอร์สมาใหม่อีกแล้วสักพักมีกลุ่ม mastermind แบบว่าจ่ายตังค์แพงๆเพื่อที่จะเข้าไปเรียนอีกแล้วนะครับคือมันขายซ้ำอยู่นั่นนะครับโมเดลนี้มันก็ดีนะครับแต่สำหรับคนไทยเนี่ยก็ต้องมาประยุกต์นิดหน่อยนะครับเพราะบางทีเนี่ยขายบ่อยเกินนะครับจนมันน่ารำคาญเอ๊ะมันยังไม่จบไม่สิ้นอีกแล้วเนี่ยอะไรทำนองนี้นะครับก็ลองเอามาประยุกต์ดูนะครับแต่ว่าดีมากครับเพราะว่าถ้าเราสามารถหาคนที่เป็นลูกค้าพรีเมียมนะครับคือเขาก็จะซื้อสินค้าของเราทุกอันนะครับส่วนคนที่เป็นแบบว่าลูกค้าทั่วๆไปหรือว่าคนที่สนใจทั่วๆไปเนี่ยนะครับเขาก็จะซื้อแค่คอร์สสองคอร์สอะไรทำนองนี้อย่างผมอย่างเงี้ยนะครับผมถ้าผมจะทำนะครับผมสามารถใช้บันไดคุณค่าเนี่ยทำอะไรได้บ้างอย่างเช่นผมทำ YouTube ขึ้นมาเสร็จแล้วผมก็ให้คนเข้ามาเสพความรู้สักพักนึงผมก็มีคอร์สนะครับอย่างแรกก็คือมีคอร์สออนไลน์ก่อนสักพักผมเสนอบริการแบบ private นะครับก็คือ train ตัวต่อตัวหรือว่าเป็นกลุ่มราคาก็สูงขึ้นไปอีกสักพักนึงนะครับผมก็มีบริการ service เป็น service ที่มา support นะครับอย่างเช่นคุณมีปัญหาเรื่องการทำลงสินค้าใน Lazada นะครับทำรูปภาพเนี่ยผมมี service ให้หมดหรือว่าจะเป็นแบบ subscription สูงสุดเลยผมทำซอฟต์แวร์ขึ้นมานะครับสามารถดูแลร้านค้าใน Lazada Shopee ได้หมดเลยที่เดียวเลยแล้วก็ทำบัญชีรายรับรายจ่ายได้หมดก็คือมันจะเป็นขั้นบันไดแบบอันนี้คือสิ่งที่ต้องรู้ก่อนนะครับว่าการที่เราจะขายความรู้หรือว่าขายของเนี่ยนะครับเราสามารถเพิ่มมูลค่าต่อลูกค้าหนึ่งคนเนี่ยได้มากแค่ไหนนะครับซึ่งตรงนี้เป็นอะไรที่มหัศจรรย์มากครับไม่ใช่แค่แบบว่าซื้อมาขายไปจบนะครับเราสามารถขายซ้ำไปซ้ำไปซ้ำมานะครับแบบนี้ได้เรื่อยๆโอเคเดี๋ยวมาเข้าเรื่องกันเลยนะครับสำหรับสิบช่องทางการหารายได้นะครับว่ามีอะไรบ้างช่องทางแรกที่จะมาแนะนำกันก็คือ Google AdSense Google AdSense เนี่ยมันจะเป็นโฆษณานะครับที่ขึ้นมานะครับสมมุติว่าผมกำลังพูดอยู่เนี่ยนะครับผมใส่โฆษณาตัดเข้าไปนะครับก็จะเป็นโฆษณาแบบ skippable ก็คือกดคลิก skip หรือว่าข้ามได้หรือว่าจะเป็นแบนเนอร์นะครับโผล่ขึ้นมาแบนเนอร์ที่อยู่ตรงขวามือของวิดีโอพวกนี้ก็คือรายได้ที่เราจะได้จาก Google เขาเรียกว่า Google AdSense ซึ่งไอคนที่มันมาลงโฆษณาเนี่ยก็คือคนที่ใช้ Google Ad เพื่อประมูลนะครับประมูลว่าเราอยากจะให้โฆษณาเนี่ยมาอยู่ youtuber คนนี้นะครับแล้วจ่ายตังค์ไปเท่าไหร่นะครับจะได้โฆษณาถึงจะได้มาขึ้นใน channel ของเราดังนั้นคนที่ทำช่องที่เกี่ยวข้องกับในอุตสาหกรรมที่มันมีโฆษณา budget ในการทุ่มโฆษณาเยอะเนี่ยนะครับมันก็จะเป็นช่องที่ทำเงินได้มากนะครับอย่างเช่นอสังหาการเงินหุ้นอะไรพวกนี้นะครับการลงทุนหรือว่าอาหารเสริมพวกอะไรที่อุตสาหกรรมที่มันมีเงินสะพัดนะครับมันก็จะมีโฆษณามาลงเยอะนะครับอันนี้ก็คือช่องทางแรกก็คือ Google AdSense นะครับช่องทางที่สองนะครับก็จะเป็นเกี่ยวกับเสื้อผ้านะครับหมวกนะฮะหรือว่าเรามีผลิตภัณฑ์ product ของเราเองเราก็เอามา tie-in ขายเองทำเองขายเองเลยใครที่ไม่มีสินค้าตัวเองก็อาจจะดีไซน์เป็นชื่อนะเป็นเสื้อเป็นชื่อช่องของตัวเองเป็นโลโก้อะไรทำนองนี้นะครับเป็นหมวกเป็นแก้วน้ำเป็นกระเป๋าผ้าถ้าเป็นที่ต่างประเทศเนี่ยเขาก็สามารถนะครับทำเป็น Teespring นะครับถ้าใครที่เข้าไปที่หลังบ้านของ YouTube Studio เนี่ยมันก็จะมีไอ้ตรง merch ตรง monetization นะครับมันจะมี merchandise นะครับซึ่งเราสามารถเชื่อมต่อกับ Teespring ได้แต่บ้านเราเนี่ยมันยังไม่คือถ้าเราจะสั่งปริ้นจาก Teespring มาถึงบ้านเราเนี่ยมันก็แพงใช่ไหมครับบ้านเราก็อาจจะเป็นแบบว่าเราพิมพ์ทำเองปริ้นเองนะครับหรือว่าเราจะใช้แบบเว็บไซต์พวก เขาที ดอท Co นะครับที่ผมเคยได้ทำวิดีโอแนะนำไปคราวก่อนนะครับเราก็แนบนะครับแนบรายการสินค้าอย่างไลอันนะครับไลอัน Toys Review ที่ดังๆนะครับเขาก็ทำเสื้อนะครับแล้วก็ดีไซน์ตัวการ์ตูนของเขาขึ้นมาเองนะครับตอนหลังก็เข้า Walmart อันที่สามนะครับการหารายได้ด้วยการเป็นอินฟลูเอนเซอร์นะครับเมื่อก่อนเนี่ยมันจะมีแบบเป็นดารานักร้องใช่ไหมครับเดี๋ยวนี้ไม่นะครับเราทุกคนสามารถเป็น micro influencer นะครับก็คือเป็นผู้ที่มีอิทธิพลทางความคิดในกลุ่มเล็กๆ กลุ่มคนทำปลูกผักไบโอติกอะไรทำนองนี้นะครับเล็กๆ กลุ่มเล็กๆนะครับกลุ่มคนทำ Kindle กลุ่มคนทำ YouTube อะไรประมาณนี้นะครับซึ่งตรงนี้เนี่ยเขาเรียกว่า เค โอ แอล นะครับพวกนี้นะครับก็มีผลิตภัณฑ์หรือว่า Product เนี่ยเขาต้องการหา Micro Influencer แบบนี้นะครับมารีวิวสินค้าของเขานะฮะเขาก็จะมี budget มาให้นะครับบาง Product เนี่ยเขาก็จะส่งผลิตภัณฑ์ไปให้อินฟลูเอนเซอร์ก่อนแล้วให้อินฟลูเอนเซอร์เนี่ยทำภาพทำรูปภาพรีวิวนะครับการที่เป็น youtuber เนี่ยนะครับบางทีเขาก็อยากจะได้ สามพัน sub แล้วก็เป็นเกี่ยวข้องกับช่องอาหาร เกี่ยวข้องกับช่องความสวยความงาม ซึ่งตรงนี้นะครับเราสามารถสร้างรายได้จากการเป็นอินฟลูเอนเซอร์ได้อีกเช่นกันนะเดี๋ยวผมจะใส่ลิงก์ไว้นะครับว่าเราไปเข้ากลุ่มพวกอินฟลูเอนเซอร์เนี่ยเข้าได้ตรงไหนบ้างนะครับมันจะมีงานมาให้ตลอดนะครับเพราะว่าสมัยนี้คนไม่ค่อยเชื่อดาราแล้วครับดาราเนี่ยเหมือนกับว่าเขารีวิวทุกสินค้านะความน่าเชื่อถือมันก็ลดลงแต่ว่าถ้าเป็นแบบอินฟลูเอนเซอร์ทั่วๆไปที่ดูเป็นคนธรรมดาจริงๆนะครับมันก็เหมือนกับเพื่อนคุยกับเพื่อนอย่างเงี้ยครับความน่าเชื่อถือมันก็แบบดีกว่าอันที่สี่นะครับอันที่สี่ก็คือสปอนเซอร์นะครับสปอนเซอร์ก็คือสมมติว่าเราดังละนะเรามี sub หลายหมื่นหลายแสนละมีคนติดตามพอสมควรนะครับสินค้าบางประเภทเขาก็อยากจะมาให้เราเนี่ยโปรโมทสินค้าให้เขานะครับเป็น sponsorship นะครับอย่างเช่น สมมุติว่าเราทำช่องเกี่ยวกับอาหารเขาก็อยากจะให้เรามาช่วยแบบทำเรื่องกินโชว์หรือว่าทำในสไตล์ของเรานะครับเราเป็นช่องเกี่ยวกับเด็กนะครับเราก็ทำผลิตภัณฑ์พวกดูแลเด็กเนี่ยเขาก็จะมาติดต่อ ก็เป็นการหารายได้ที่เป็นแบบสปอนเซอร์นะครับซึ่งตรงนี้เนี่ยเวลาที่เขาติดต่อมาเนี่ยนะครับมันก็จะเป็นพวกเอเจนซี่นะครับซึ่งเขารับงานมาอีกทีนะครับเขาก็จะมาถามเราว่า rate card เท่าไหร่นะครับก็คือค่าตัวต่อตอนหรือว่าการนำเสนอของเราเนี่ยนะครับมีช่องทางไหนบ้างนะครับในแฟนเพจใน ไอ จี Twitter นะครับในกลุ่มในแฟนเพจพวกนี้นะครับเราคิดค่าตัวหรือว่าการทำคอนเทนต์ต่อหนึ่งคอนเทนต์เนี่ยเท่าไหร่ อันที่ห้าก็คือการทำคอร์สออนไลน์นะครับคอร์สออนไลน์หรือว่าเป็นสัมมนาก็ได้นะครับสัมมนาที่แบบจัดสรรที่ขึ้นมาและสัมมนา หรือว่าจะเป็นวิทยากรก็ได้นะครับการที่เรามีความรู้ความสามารถ หรือว่ามีตัวตนขึ้นมาเนี่ยนะครับคนเขาก็สนใจนะครับอยากจะว่าอยากจะรู้ว่าเออทำแบบไหนนะถึงได้เกิดผลลัพธ์แบบนี้ขึ้นมา เขาก็อยากจะซื้อคอร์สของเราเขาอยากจะเชิญเราไปเป็นวิทยากรเพื่อให้ความรู้กับคนที่ยังไม่รู้นะครับต่างประเทศเนี่ยถ้าเราไปดูพวก youtuber เนี่ยบางคนที่เขาให้ความรู้เนี่ยเขาจะแนบลิงก์ Udemy บางคนก็ใช้พวก teachable dot com หรือว่าจะเป็นเว็บไซต์ส่วนตัว คือจะเป็นแบบนี้ทุกคนเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นการให้ความรู้แบบไหนเนี่ย สุดท้ายเนี่ยเขาจะใส่ลิงก์เว็บไซต์ของเขานะครับ ไป subscription นะครับ ไปเป็นดูวิดีโอในกลุ่มพิเศษทำนองนี้นะครับ คือมันเหมือนวิดีโอ YouTube เนี่ยนะครับมันเป็นการเหมือนเปิดให้คนมารู้จักเรานะครับแล้วคนเนี่ยอยากจะรู้มากขึ้น เราก็มีคอร์สใต้ description แบบนี้นะครับนอกจากนั้นเนี่ยเราก็สามารถขาย e-book ก็ได้ ถ้าทำคอร์สไม่ได้ก็ทำเป็น e-book หรือว่าทำเป็นหนังสือขึ้นมา เมืองไทยเนี่ยนะครับก็จะมีพวก Q-Lane U-Course ซึ่งเราสามารถไปติดต่อหรือว่าเดี๋ยวเขาติดต่อมานะครับไปทำคอร์สออนไลน์ แล้วก็เราสามารถแนบลิงก์เอาไว้ใต้ description ให้คนซื้อก็ได้เช่นกันนะครับอันดับ หก นะครับในการหารายได้เนี่ยก็จะเป็น private group นะครับถ้าเป็นคนที่ทำเว็บไซต์เป็นเนี่ยก็จะเป็นแบบว่าจ่ายเป็นรายเดือนเพื่อที่จะเข้าไปดูคอนเทนต์ในกลุ่ม หรือว่าบางคนจะจะ subscription เป็นรายเดือน จะส่งหนังสือมาให้ที่บ้านเดือนละเล่ม หรือว่าจะเป็นกลุ่มใน Facebook เป็นกลุ่มปิดนะครับคอนเทนต์เนี่ยจะอัปเดตแบบ Exclusive เลยเป็นไลฟ์พิเศษนะครับเป็นกลุ่มพิเศษเลย มันก็มันก็จะคล้ายๆกับขายคอร์สนะครับแต่ว่าอันนี้มันจะบอกออกแนวเป็นเป็นแบบกลุ่มลับที่แบบถ้าฝรั่งเขาเรียกว่าเป็น mastermind อะไรทำนองนี้นะครับคือมันขายได้หลายแบบนะครับอย่างเช่น สมมุติว่าเราขายคอร์สก่อน เสร็จแล้วคอร์สเนี่ยมันก็จะเป็นแบบเรื่อง basic ทั่วๆไปปูพื้นฐานทั้งหมดนะเราสามารถ upsell นะครับก็คือขายคอร์สที่ราคาสูงกว่าด้วยการเป็น mastermind อย่างเช่น train แบบตัวตัวอย่างเงี้ยนะครับเป็นไลฟ์ train แบบตัวตัวนะครับหรือว่าเป็นบอกเทคนิคพิเศษโคตรสุดยอดโคตรลับเลยนะครับต้องมากลุ่มนี้เท่านั้น ซึ่งราคาค่าเข้าเนี่ยมันก็สูงกว่าสูงกว่าราคาคอร์สปกติ ซึ่งถ้าฟังมาถึงตรงนี้นะครับก็ให้นึกภาพ value ladder ที่ผมได้บอกไว้ตอนต้นนะครับก็คือเราสามารถเพิ่มมูลค่าความรู้เราเนี่ยเราไม่จำเป็นต้องใส่ไปแบบจัดเต็มเลยหนึ่งคอร์สมีทุกอย่างเลยนะเราหั่นซอยย่อยนะครับความรู้ที่แบบดีที่สุดนะครับเราก็ไว้บนยอดสุดอันดับเจ็ดนะครับก็จะเป็นการที่เราทำวิดีโอขึ้นมานะครับเราสามารถนะครับ donate ให้คนดูเนี่ยนะครับบริจาคเข้ามานะครับถ้าถูกใจวิดีโอนี้นะครับช่วยเป็นกำลังใจนะครับใส่ใส่เบอร์พร้อมเพย์นะครับไว้ใต้ข้างล่างตรงนี้นะครับใส่เบอร์พร้อมเพย์นะครับหรือว่าใส่ True Money นะครับถ้าเป็นฟังก์ชันของใน YouTube เนี่ยนะครับมันก็จะมีเรียกว่า Super Chat เวลาเราไลฟ์เนี่ยครับเราอยากจะให้คนดูเนี่ยส่งเงินเข้ามาเนี่ยก็ใช้ Super Chat ก็คือถ้าเรานึกพวกเรานึกไม่ออกเรานึกถึงพวก บี เอ็น เค อย่างเงี้ยนะครับที่เขาเอ่อซื้อซื้อของซื้อเรียกว่าอีโมจิมั้งครับที่ว่าส่งให้พวก บี เอ็น เค พวกไอดอลที่เราเราชอบแบบนี้ประมาณนี้ครับซึ่งโมเดลนี้ก็ไม่ค่อยมีคนทำเท่าไหร่แต่ผมเห็นมีคนไทยบางคนทำนะครับเขาก็ใส่ True Money ใส่ใส่ Super Chat ก็ประมาณนี้ครับนี่เหมือนแบบว่ารับบริจาคอะไรทำนองนี้นะครับอันดับแปดนะครับเป็นโมเดลที่การ referral นะครับคือการแนะนำคนอื่นให้มาสมัครต่อ อย่างเช่น Shopback หรือว่าจะเป็น เราเป็นหัวหน้าทีมของ Product อะไรสักอย่างนึงเราต้องการหา downline นะครับเราก็ใช้วิดีโอใน YouTube เนี่ยให้ความรู้เพื่อที่จะมาหา downline นะครับซึ่งนิยมมากนะครับสำหรับคนทำ เอ็ม แอล เอ็ม นะครับคือทำเป็นเหมือนแบบว่าทำงานออนไลน์ที่อยู่ที่บ้านก็ทำได้นะครับให้ความรู้คนนะครับแล้วก็ให้คนมาสมัครต่อนะครับซึ่งอันนี้ผมก็ทำอยู่ก็คือ Shopback นะครับ Shopback ที่ให้คนมาสมัครต่อผมเสร็จแล้วผมก็จะได้ค่าคอมกลับมานะคนละหนึ่งร้อยบาท อันนี้เคยทำวิดีโอแนะนำไปแล้วนะครับสำหรับ Shopback อันดับเก้านะครับก็จะเป็นเกี่ยวกับซอฟต์แวร์นะครับถ้าเราเป็นพวกโปรแกรมเมอร์นะครับแล้วเราทำซอฟต์แวร์อะไรขึ้นมาสักตัวนึงเพื่อที่จะให้ความสะดวกกับคน ทำทำงานออนไลน์นะครับ อย่างเช่นโปรแกรมดูสินค้า โปรแกรมตอบแชท chatbot อะไรพวกนี้นะครับ โปรแกรมที่มา support การทำงานออนไลน์ของเราทั้งหมดเนี่ยนะครับเราสามารถนะครับ tie-in นะครับด้วยการทำวิดีโอสอนวิธีการใช้งานซอฟต์แวร์นะครับแนะนำให้รู้ว่าการทำการใช้ซอฟต์แวร์ตัวนี้มันมีประโยชน์กับเขายังไงนะครับพอเขาดู preview ใน YouTube ของเราแล้วเนี่ยเขาก็อาจจะเกิดความสนใจในการซื้อซอฟต์แวร์ของเรานะครับอันดับเก้านะครับก็จะเป็นการให้บริการ ไม่ว่าจะเป็นการให้บริการอย่างเช่น การทำรูปภาพออกแบบวาดรูปกราฟิก การทำลงสินค้าออนไลน์นะครับเขียนบทความ พวกนี้เขาเรียกว่าเป็นการให้บริการนะครับ เราสามารถทำ YouTube เนี่ยแต่แล้วเราก็แนะนำว่าเรามีบริการนี้นะนะครับ อย่างเช่น ผมบอกว่าผมจะสอนการเขียนบทความนะครับ ว่าจะต้องเขียนบทความมียังไงบ้าง แล้วก็สมมุติว่าถ้าคุณสนใจนะครับ อยากจะใช้บริการของเรานะครับ เราก็มีบริการพิเศษสำหรับคนที่ดู YouTube ของเรานะครับ มี rate พิเศษในการเขียนบทความให้อะไรทำนองนี้นะครับ ก็คือเป็น service นะครับ เหมือนกับอยู่ใช้ YouTube เนี่ยเป็นกระบอกเสียงให้คนที่อยากจะจ้างงานเนี่ยมาเจอเราอันที่ สิบ สุดท้ายแล้วนะครับ ก็จะเป็นเกี่ยวกับ Affiliate นะครับ ถ้าใครที่ทำช่องรีวิวสินค้านะครับ เอาสินค้ามาแล้วก็รีวิวตั้งกล้องเปิดกล่องรีวิวแบบนี้ หรือว่าทำวิธีการสาธิตการใช้งานนะครับ เสร็จแล้วนะครับ แล้วก็บอกคนที่มาดูว่าถ้าสนใจสินค้าชิ้นนี้นะครับ คลิกลิงก์สั่งซื้อใต้วิดีโอได้เลยนะครับ ซึ่งลิงก์พวกนี้ที่เราจะเอามาใส่เนี่ยมันก็คือลิงก์ Affiliate นะครับ เข้าไปที่หน้าสินค้า ลูกค้าซื้อสินค้านะครับ เราก็ได้ค่าคอม ที่ต่างประเทศเนี่ยนิยมทำ amazon dot com นะครับ เพราะว่าได้ค่าคอมสินค้าถ้า amazon dot com เนี่ยก็ให้นึกถึง Lazada นะครับ ส่วนประเทศไทยนะครับ Affiliate ที่เราสามารถรีวิวสินค้าได้เนี่ยก็จะมี access trade dot in dot th ecomobi ซึ่งเรารีวิวสินค้าแล้วเราก็บอกว่าซื้อสินค้าลิงก์ซื้อสินค้าเนี่ยอยู่ใต้วิดีโอนะ ก็คลิกลิงก์เข้าไปซื้อได้เลย แล้วเราก็จะได้ค่าคอมมิชชั่น ถ้าใครทำ Shopee แล้วก็มีสินค้าของตัวเองอยู่แล้วนะครับ เราก็ไปสมัคร Social Partner แล้วก็ใส่ลิงก์ Affiliate นะครับของ Shopee แล้วก็ส่งลิงก์ไปที่ร้าน Shopee ของเรา เราก็จะได้ค่าคอมจาก Shopee ด้วย แล้วก็ขายของได้จาก Shopee เช่นกัน ก็ได้หลายเด้งเลยทีเดียว ทั้งหมดก็เป็น สิบ ช่องทางการหารายได้นะครับ ที่เราสามารถหาได้จากการทำเป็น youtuber นะครับ ก็จะเห็นว่ามันมีเยอะมากนะครับ ทีนี้นะครับ แล้วเราจะเอามาสมมุติว่าเราอยากขายทั้งหมดเนี่ยนะครับทำได้ไหมทำก็ทำได้นะครับ ก็กลับไปดูตอนเริ่มต้นของวิดีโอนะครับ หนังสือชื่อ .com secret นะครับ ก็ทำให้มันเป็นขั้นบันไดนะครับ ทีนี้เวลาที่เราขายเนี่ยเราก็จะได้ขายเป็น step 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 ไปนะครับ ก็ตอนแรกเนี่ยก็ต้องสร้างคุณค่าในช่องให้ได้ก่อนนะครับ สร้างคุณค่าก็คือทำวิดีโอที่สามารถแก้ปัญหาให้กับคนได้นะครับ การแก้ปัญหาเนี่ยไม่จำเป็นจะต้องเกี่ยวกับเทคโนโลยีเลยทั้งหลายนะครับ การที่เราทำช่องสนุกสนุกตลกตลกหรือว่าทำเรื่องราวสยองขวัญอะไรพวกนี้มันก็เป็นการแก้ปัญหาทางจิตใจนะครับทำช่องให้กำลังใจคนเนี่ยมันก็คือการแก้ปัญหาทางจิตใจคนนะครับ ทุกอย่างมันคือการแก้ปัญหาหมดเลยนะครับ เราอยู่เบื่อๆเราอยากจะหาอะไรที่มัน entertain สนุกสนุกนะครับ เราก็อยากจะดู ฟังเพลงที่มันผ่อนคลายอะไรทำนองนี้นะครับ หรือว่าเราอยากจะรู้วิธีการหารายได้แล้วก็เปิด YouTube ขึ้นมานะครับ ก็คือการแก้แก้ปัญหาให้นะครับ พอเราให้คุณค่ากับคนดูไปนะครับ พอคนดูเขาเห็นคุณค่าแล้วเขาอยากจะเป็น เอฟ ซี เรานะครับ ก็คือเป็นแฟนคลับของเรานะครับ ติดตามเหนียวแน่น พร้อมที่จะซื้อ product ผลิตภัณฑ์ทุกอย่างที่เราออกมานะครับ ทีนี้เขาก็เราก็สามารถหา product ผลิตภัณฑ์ หรือว่าคอร์สใหม่ๆเนี่ยมาขายเขาตลอดต่อไปเรื่อยๆนะครับ ซึ่งตรงนี้มันจะเป็นการ give ก็คือให้ก่อน เสร็จแล้วค่อย take บางคนเนี่ยขายคอร์สรัวๆเลยนะครับ ไม่รู้เป็นใครมาจากไหนนะครับ แล้วก็ไม่มีปฏิสัมพันธ์อะไรอะไรเลยกับคนดูนะครับ เข้ามาเพื่อขายอย่างเดียวนะครับ คนก็ไม่อินนะครับ คนก็จะไม่เป็น เอฟ ซี เรานะครับ โอเคครับ วิดีโอแรกสำหรับโมเดลการหารายได้นะครับ ก็มี สิบ อันด้วยกันนะครับ ลองไปนั่ง list มาดูนะครับว่าความรู้ความสามารถหรือว่าความสนใจเรามีอะไรที่สามารถเอามาขายใน สิบ ช่องทางนี้ได้บ้างนะครับ แล้วเดี๋ยววิดีโอถัดไปเนี่ยจะมาดูกันว่าการเลือก niche หรือว่าการเลือกคอนเทนต์ที่จะทำใน YouTube เนี่ยมันมีปัจจัยอะไรบ้าง โอเคครับ ถ้าชอบวิดีโอนี้อย่าลืมกดไลค์นะครับ กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนเอาไว้นะครับ ผมตั้งใจจะทำวิดีโอการหารายได้จาก YouTube เนี่ยให้เพื่อนๆเนี่ยไปลองทำกันนะครับ เพราะว่าผมลองทำดูแล้วเนี่ยมันสามารถหาเงินได้ค่อนข้างง่ายนะครับ แล้วก็มันเป็น pattern ของมัน แต่ว่ามันไม่ได้หาเงินได้แบบรวดเร็วนะครับ แบบรวยข้ามคืนอย่างนี้ไม่ใช่นะครับ มันต้องใช้เวลาพอสมควร แล้วก็แต่ว่ามันมีช่องทางลัดนะครับ ซึ่งเดี๋ยวผมจะบอกไว้ตอนท้ายๆซีรีส์ของการหารายได้จาก YouTube เนี่ยนะครับ ว่าถ้าอยากได้เร็วๆเนี่ยทำยังไงนะครับ วิดีโอนี้ก็มีเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ